บ้านเลขที่สี่หมู่หนึ่ง บ้านทุ่งนางอกตำบลทุ่งนางอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ขอเชิญวันวิตั้งจิตมั่น เชิญทุกท่านผู้สูงเกียรตินั่งเบียดสี ได้เวลาท่านรอมาทุกนาที เชิญน้องพี่สุขสันต์สำราญใจ ฟังเสียงแคนเสียงลำประจำถิ่น ศิลปินมวลอีสานนานสมัย จะสืบสานอนุรักษ์กันต่อไป อยู่คู่ใจไทยอีสาน บ้านหมอลำรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานแดนเซอร์สาวสวยนะครับ ขอบคุณนะ ลานางเอ๋ย สาวผู้ฟังนอลำอาย ในหัวใจวางแน่บ่คำเอ๋ย รูปบ่ลอ พอสำอาย ขอจองไว้ได้บ่นาง ลาน้องสาว ลาขันเป็นใจเจ้าวาง อยากเป็นหางนอกเคียงเธอ หลงละเมื่อแต่นำสาวผู้นั่งฟังนอลำอาย ผู้นั่งฟัง นอลำอาย สวัสดีครับ สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมนี่ไผ่นอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจองพี่เฝ้ามองมองหลังก็มองส่งสายตามองจนหลงห้อนก่อนลำพออยากโดนเวทีไปว่าวนำหากสาวฟังลำคิดอยากขอเบอร์โทร พูดผ่านโลแท้ละน้องว่าใจ เห็นสาวได้กะบอกคือเห็นเพื่อนออกหน้าเวทีไอเป็นกะเตือนกะเตือนอยากเบาน้ำเพิ่นเดผู้สาวคนงาม ตาวันทำผู้สาวฟังลำมีสู่และบ่มีแฟนและบ่จะขอว่าเอ้ยทำรักต้องห้ามหรือพี่มีขอสมัครเป็นมิตรได้นางเคียงเฮียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายเสียมาหอดยามนาหยุดวงอายสิแวมในบ่อสาวให้ส่งยิ้มบอกแนมหรือเจ้าบอกแค่เลยผู้เบาหมอลำยอมเจช้ำผู้สาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่าหัวใจช้ำยันสาวฟังลำตัวไอ้บ่ว่ามีงานขนาดอย่าลืมเด้อสู่วงพระละทรงคงได้สู่เพิ่นแก้มเพิ่นเบิ่นแฟนเขาสู่พี่ อยากเดินเวที ไปน้ำเจ้า เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับผมสิ่งสำคัญคือกำลังแรงใจนะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจากคุณพ่อคุณแม่ของเฮาเพิ่นว่าเสียงปรบมือเปรียบเสมือนดังน้ำทิพย์ชโลมใจสุขีมันเสมอมันเครือไม้ครับผมพ่อยพยาธิหายอย่าเมื่อยื้อยำยามเด้อฟังลำแล้วให้มีสุขเลินหล่นมีเงินล้านคุณสุคนครับจากใจครับผมโจเฮียเสียงทองหนุ่มลำซิ่งจากเมืองบั้งไฟนะมากับคราวพี่น้องเฮาเป็นเชื้อแรกแหกมานครับผมเมื่อนี้ควงคู่มากับ ผู้สาวทางอำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีน้องเต่าเพ็ญนภาแนบชิดนะสาวสวย งามบ่ผู้บ่าวงามบ่ <laughs> นี่ล่ะ ดาราเกาหลี จับซื้อๆก็ได้ครับผมเพราะว่าน้องตาฉีดยาแล้วเรียบร้อยนะครับผม <laughs> อ่ะนะขอบคุญขอบคุณนะคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพของเราเบอร์สุบุสุคนพี่น้องเฮาชาวบ้านกุดโดนเนาะเออขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานผู้ขาโจเวียเสียงทองน้องตาเพ็ญนภาแนบชิดพร้อมอาจารย์นักดนตรีกาลเวกกาลเวกมิวสิกนะจากอุบลราชธานีครับผม ฮะปาดหมอลำขี่ไล่ หมอลำไม่ยิ่งขี่ไล่ซ้ำนี่มู่เจ้าสีซ้ำไหนเนี่ย ฮะ <laughs> โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณท่านตัวแทนสสกันแล้วกันเนาะ โอ้ยจังสี่กับมี่เนาะคนเนาะ ได้ยืดดอกได้ยืดดอกค่าเหล่าขาวขวดหนึ่ง <laughs> อ่ะก้อนสิเป็นอามาลังครับมื่อนี้สินน้ำพอของน้ำคู่เห็นห้อยพอกลมดูเห็นห้อยคู่กลมไหวหมอลำหน่อยหมอลำใหญ่ขึ้นสู่ห่านขึ้นสู่เวทีต้องระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ วันนี้นะครับหนุ่มหน่อยหนามนคนรูปหล่อผู้บ่าวจากเมืองยโสธรหมอแคนหนุ่มน้อยรูปหล่อเด็กชายบุภาเสียงเสน่ห์ครับผม ครับผม เจ้าภาพมานั่งหนาเวทีเนี่ย <laughs> หวัดดีไอ้ <laughs> ปะ ปาดกางเกงไม่มาโพดมาโพดเลย
เออแดง
ถึก
แดงก็ต้องเอาแดงไว้ก่อนเลยเว้ย
ถึกว่าแพงกับแดงไว้ก่อน โอ้ยย้ำมาพี่กลางๆเนี่ย
เอิ้นพ่อก็ได้ดอก
เอ็นเอ็นพ่อก็ได้เป็นบ่โอ้ยขออนุญาตบาทคำเด้อ อ่ะนะครับระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์สักก่อนอีพอเฮาก่อนสีมวนสีซืนหมอลำหน่อยหมอลำใหญ่ขึ้นหันต่ำลงหันสูงเพิ่นว่าศิษย์ผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์สิโด่งสิดังก็เป็นไปบ่ได้เนาะคุณแม่เนาะศิษย์ผู้ขาคือได้แก่คุณแม่ยุพาพรแสงเพชรคุณท่านอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองผู้เพิ่นสอนวิชาวิชาความรู้ให้โจเพียเสียงทองนะฮะ เอาล่ะจังว่าสาธุ สาธุ สาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ คุณเอ๋ยคุณคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณทานคุณแก้วสามประการ จงมาปกปักรักษา จงนำมาเท่าเทียมให้มาปกมาบังจงมากังมาเลื่อม หมอลำใบ โอ้ ละนอ บุญคุณเอ๋ย และแม่นว่าเดนางแม่นว่าเดนางสิบนิยกใส่ก็ถวายบาทบังคมขอละปนมมือนบใส่อาจารย์ตนผู้เป็นคนสอนให้เวชาลำสำมวลพออาจารย์ท้องล้วนผู้ท่านสอนสั่งให้ยักไก่ข้างห้างหนีโดยเฉพาะมือนี่ข้าก็เหียกวันทันให้มาเป็นประธานป่ามันวันนี้มือนี้มีงานลำสังมาลำขันแข่งขึ้นเวทีแสดงยามีตรงตำสะปัญญาของวังไว้คุณพ่อแม่แก่นไทย แก่นไทยผู้เลี้ยงใหญ่ผู้ปกขอจงมาหยิบยกใส่ปัญญาพี่อย่าให้มีพิษพังคนฟังไว้ให้มวลขอเชิญชวนต่อในให้มาป้องรักษารัตนไตรกา ไตรกาให้มาไว้จะไก่หูให้มาดูมาชมระวังลำองอ่างคุณบิดาจงให้มาเทียมกลางบันไดคงเหลี่ยมให้มาเทียมไกลไกลอย่าไกลกลางห้างนี้คุณพระพุทธให้มาอยู่กาสิ กาสิพระธรรมใส่เบิดหัวคุณพระสงฆ์ให้น้ำครัวสปัญญารู้ให้มาดูต่อกับเวลาลำทำทางว่าอันใดก็ให้ได้ไหลเลื่อยเกยพองหากาตกบกพองให้มาซอยหัวขีดอย่าให้ผิดทำน้องทองเรียนมาแล้วกับทั้งคุณพระแก้วสามประการเปิดปองเขาสีใส่สีล้องให้มาเป็นเครื่องกันกำแพงแก้วอย่างดีคุณออกปองโมเนม มูนีมนต์ศาสนาหาคนมาฟังลงมักให้พระจักในตาเวทมนต์คายออมกับทั้งคุณคายออรันปั่นแต่งคัสเรงยกฟ้อนสะอ่อนสัมสู่ทางผู้ขยกกะนาง กะนางเชิญทันทยานหอเป็นจักคนสิ่งของบนเห็นมาแล้วให้เป็นแถวเป็นผักพ้นพ้นพ้นแสนให้คนหน้าตีบของตีบของสนองเท่าตัวป่า ตัวเป็นสนองเท่าตัวป่า อาพาดใบสิทธิ์น้ำพอของน้ำคู่ก้อนอื่นก่อนสิไปมามาหลังเมื่อสิบนิ้วของผู้ขาโจเพียเสียงข้องขอกราบพระวนะนมัสการไปยังพระเดชพระคุณเจ้าซึ่งเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์เมื่อนี้ล่ำในวัดในว่าก็ย่ายเป็นกรรมเด้อปูเด้อล่ำในถ้ำก็ย่ายบาปต่อลงลงมาคือเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซองมเหสักหลักบ้านหลักเมืององค์ศักดิ์สิทธิ์ทุกรูปทุกองค์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องเฮาชาวบ้านกุดโดนให้อยู่เย็นเป็นสุขสิบบ้านสาหาบ้านเลือมื่อนี้ลูกหลานทีมงานโจเพียเสียงทองน้องตาเพ็ญนภาแนบชิดมาทำการแสดงเมื่อนี้ก็ยังมีบอลผิดบอลผาดบอลใดให้ถือหูถือตาพี่น้องเฮาเบ้อสู่ผู้สู่คนต่อลงลงมาคือคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพผู้เพิ่นได้เสียสละเงินทองเออได้ สร้างน้ำกระทำบุญจ้างหมอรองหมอลำมาเสพส่องฉลองงานให้มันมวนเชิญให้ญาติพี่น้องมาฟังแล้วได้ม่วนใจ เมื่อนี้สถาทานทำทานนอแจกใจ เฮ็ดบุญขึ้นครั้งยิ่งใหญ่เพื่อสำเร็จเรียบร้อยหลายล้นแต่ข้าทำได้บอกไปทุกๆกรรมญาติมิตรสนิทกัน มีบุคคลสำคัญ สำคัญมากมายนอหลายท่าน มาห่วมงานวันนี้เป็นสักขีครั้งยิ่งใหญ่ พี่น้องไกลบ้านไกลก็มารวมห่วมน้ำ มือนี้เป็นมงคลอันเลื่อนล้ำฤทธิเดชบรรลือชาม เพื่อนเหลื่อมใสศรัทธาพี่น้องมาคุณคำมีหมอลำก่อนสิ่งมาสลองให้อบอุ่นได้แก่ผมโจพิพัฒน์และน้องสาวลาตาเพ็ญนภามือนี่มาลำเจ้าว่าซอยงาน ท่านเจ้าภาพทุกทุกท่านศรัทธาใหญ่ใจเด็ดเพื่อสำเร็จวันหอนึกว่าดังความน้อหมายไว้ เลยพาใจกันสั่งศรัทธาเอ้ยนอแจกใจ เฮ็ดบุญขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ ในมือนี้ ผู้ได้เห็นเพิ่นกะเว้า ผู้ได้เห็นเพิ่นกะเว้า ศรัทธาเจ้า จังแม่นงามเด้อคุณยาย เอ้ยละนำ ครับผมโจพิพัฒน์และทีมงานบ่มีอย่างมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพของเฮา นอกจากเสียงร้องเสียงลำเสียงปีและเสียงแคนขอให้ขอคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพของเฮามีแต่ความสุขความเจริญขอให้ร่ำขอให้รวยตลอดทั้งพี่น้องเฮามานั่งฟังร้องฟังลำกันแล้วกันขอเสียงสวดให้คณะเจ้าภาพของเฮาอีกสักครั้งหนึ่งครับผม เจ้าภาพใหญ่นะคุณพ่อ เจ้าภาพของเฮาหลายผู้หลายคนมื้อนี้เดี๋ยวสิอ่านรายนามจักหน่อยโจโจไว้เสียงแคนนะช่วงนี้ดึกกันมาดึก <laughs> โอ้ยเขาท่าดีไว้เพิ่นนี่นะดึกนึงยังมือเข้ามาแล้วภาพพี่น้องข้อมวลเอาเสียงฝากผลงานเพลงช้าๆครับจากใจโจเสียงทองหนุ่มลำซิ่งจากเมืองยโสธรฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเฮาจากศูนย์ลมดีหมอลำดียุคใหม่สำนักงานท่านอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองหน้าตลาดโต้รุ่งเมืองมหาสารคามครับ เป็นบ่สวงเป็นบ่ท่านในนอนแต่เมื่อคืนนี่ สิบนิ้วประนมก้มกราบวันทาง ยกขึ้นพร้อมพวงมาลา กราบบูชาพ่อครูคนดี บิดรมารดา พร้อมครูบุญชื่นบุญศรี บันดาลให้ลูกคนนี้ ขึ้นเวทีโชคดีมีชัย น้อมลงแทนตังมินรักแฟนแฟน จากใจไอ้หนุ่มต่างแดน กลับบอนแฟนช่วยจงเห็นใจ โจ้พิพัฒน์เสียงทองกราบพี่น้องญาติมิตรไกลไกล หากมีสิ่งพลาดพลั้งไป โปรดอภัยให้ที่เถิดนา ก้าวขึ้นเวที แฟนมีเสียงปรบมือให้ สูงสุดคือกำลังใจ รอยยิ้มมากมายแฟนให้ส่งมา ไม่ขอลืมคุณ เธอทุนจนสิ้นชีวา หากแฟนยังมีเมตตา โปรดรักษาคุ้มครองเถิดนา ขอพรองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่มี บันดาลให้แฟนสุขี จากวันนี้โชคดีสำราญ โจ้พิพัฒน์เสียงทองจะขับร้องให้แฟนสุขสันต์ อย่าลืมสิ่งที่สำคัญ จากเจทาน ช่วยกันส่งเสริม เสียงเบาหวานไม่ได้กินน้ำเพิงครับผมเสียงบะลึงไม่ได้กินน้ำคามขอสภาพพี่น้องเชื่อไว้ให้โด่งดังเออหากโสพิพัฒน์คนนี้หน่อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ให้กออีอยู่เพื่อนบ่พี่ <laughs> ขอบคุณครับผม ขอพรองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่มี บันดาลให้แฟนสุขี จากวันนี้โชคดีสำราญ เจอเพียงพันเสียงทองจากคำร้องให้แฟนสุขสันต์ อย่าลืมสิ่งที่สำคัญ จากใจท่าน ช่วยกันส่งเสริม ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลจากไอไซน้ำเนื้อ